โรงงานผู้ผลิตกำลังเผชิญความท้าทายที่ไม่หยุดหย่อน ตั้งแต่นโยบายของภาครัฐที่เปลี่ยนไป Supply Chain ที่โดนผลกระทบจากโควิด ข้อพิพาททางการค้าระหว่างประเทศ และปัญหาทางด้านสิ่งแวดล้อม ทั้งหมดมาพร้อมกับแรงกดดันที่เพิ่มขึ้น และการเร่งให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ด้วยเครือข่าย Supply Chain ที่ถักทออยู่รอบโลก
ที่โดนการ disruption จากโรคระบาด
การทำให้สินค้าลำเลียงไปได้ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับโรงงานผู้ผลิต และเพื่อเป็นการตอบโต้ โรงงานหลายแห่งได้เร่งการทำ Digital Supply Chain เพื่อสร้างความแข็งแกร่ง ความยืดหยุ่น และความพร้อมในการขยายงาน ในทุกส่วนของกระบวนการ ด้วย Blue Prism Intelligent Automation ที่ใช้ Digital Workforce ทำให้งานที่กินเวลา มีวิธีการทำงานซ้ำๆ และงานที่ซับซ้อนเป็นอัตโนมัติได้ กระบวนการในการลำเลียงสินค้านั้นซับซ้อน ด้วยหลายซัพพลายเออร์ที่มีส่วนร่วมตลอดทาง แต่หลายฝ่ายก็สำเร็จงานแบบนาทีสุดท้าย แต่ฟันเฟืองทุกตัวควรทำงานได้ดีเพื่อให้สินค้าลำเลียงไปได้ ด้วยการตรวจสอบสินค้าตามกฎระเบียบหลายขั้นตอน โรงงานผู้ผลิตต้องทำงานแข่งกับเวลา เพื่อส่งสินค้าให้กับลูกค้าได้ทัน หรือจะต้องสต็อกของไว้และสูญเสียรายได้ ด้วยการใช้ Blue Prism Intelligent Automation Digital Workers ทำงานเคียงคู่กับมนุษย์ เพื่อทำให้สินค้าลำเลียงไปได้ ตัวอย่างเช่น การตรวจเช็คว่าสินค้านั้นถูกต้องตามกฎ และพร้อมที่จะได้รับการตรวจเช็ค Digital Worker จะเปิดโปรแกรมที่จำเป็น เพื่ออ่านข้อมูลที่สำคัญ และตรวจเช็คหาสินค้าที่ไม่ถูกต้องตามกฎ Digital Worker จะคัดแยกข้อมูลและส่งต่อให้มนุษย์เพื่อตรวจสอบได้อย่างรวดเร็ว
ซึ่งผลลัพธ์ก็คือผู้ผลิตนั้นได้รับกระบวนการที่รวดเร็ว ในการลำเลียงสินค้าไปยังลูกค้า
และกำจัดความล่าช้าออกไปได้อย่างถาวร เกิดเป็น Supply Chain ที่สามารถส่งสินค้าได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ โรงงานผู้ผลิตหลายแห่งทั่วโลก รวมถึง ABB และ Hershey's นั้นกำลังใช้ประโยชน์จาก Intelligent Automation ที่ใช้ความร่วมมือกันระหว่างมนุษย์และ Digital Workers ในการ transform ธุรกิจ เข้าร่วมกับผู้ผลิตที่กำลังเติบโตในการ transform ธุรกิจ และค้นพบความเป็นไปได้ด้วย Blue Prism Intelligent Automation วันนี้